มันน้ำมามันขวางกระจายหาคนอื่นแต่ไม่ขวางให้มันรอดได้ไหมเพราะอย่างน้อยเราไปเปลี่ยนแปลงให้กลับเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน ไม่ได้ว่าผิดกฎหมายแต่ว่า คือเอากลับมาแก้ไม่ได้แล้วก็ต้องเอาที่มีอยู่แต่ว่าจะให้ตัวอื่นขยายก็คือผังเมืองที่ท่านว่า นะครับอันนี้ก็คณะก็มองมิติของการใช้พื้นที่และการขยายตัวของบ้าน หมู่บ้านจัดสรรตอนนี้ออกไปทางนู้นเยอะ แล้วเวลาบล็อกตอนนี้เรากังวลที่สุดก็คือน้ำท่วมสนามบิน สนามบินก็คือระบบทางพวกตัดขาดหมดเลยทหารก็ออกมาแบบช่วย แต่เขาจะทำเป็นเขื่อนทำช่องน้ำ หรือแม้กระทั่งน้ำที่ เข้ามาทำประตูเกตเวย์ต่างๆริมน้ำเนี่ย นะเราไม่มีตัวปิดมันเปิดมาแล้วมันออกไปหมดเลยพาเพื่อนออกไปหมด หลังน้ำเราใช้มันน้ำไม่ได้เลย แล้วเอาความเน่าเสียมาอยู่เนี่ยแต่ถ้าเรามีประตูเปิดเข้าเปิดออกเหมือนกับแถวคลองรังสิต นะทำเป็นอันนี้มันต้องออกแบบผังอุบลจะเป็นผังเมืองปลายน้ำแบบเดียวกับ อยุธยาปทุมธานี นะครับซึ่งตอนนั้นผมอยู่แก้ปัญหาตรงนั้นผมก็จะได้ทำระบบคลองรังสิตตรงนี้ก็ดีทำไงที่ให้มีคลองแต่ว่าคลองนั่นนะเรายกตัวอย่างเอาคลองตามถนน ที่เราให้ฟังว่าก็มีข้อเสนอก่อนหน้าท่านผมมีเวทีกับทางสส ท่านก็บอกเฮ้ยถนนเราก็เยอะนะ เราก็ทำคลองข้างถนนเลยดิไหนแนวดินขึ้นมาทำถนนแล้วก็คลองแล้วน้ำก็จะไปอยู่ตรงนั้นแล้วแต่เพียงแต่ว่าให้มันข้ามไปข้ามมาได้กับพื้นที่ใช้สอยที่มันจะเกิดประโยชน์แล้วก็มันแก้ปัญหาน้ำหายช่วงหลังน้ำท่วม ไอ้ถนนทั้งหลายเนี่ยที่ข้างๆเนี่ย มันก็พื้นที่ใช้ให้ประชาชนมาอยู่ข้างถนน ก็เสี่ยงอะไรรถก็ไปหา อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นหลังๆเนี่ยรถก็ไปคนหมู่บ้านคนก็จะลุกล้ำถนนนะเพราะว่าขอที่ไล่ก็ยากแต่ถ้าเอาน้ำไปยังได้ประโยชน์อันนี้ก็เลยก็มีแนวคิดผมว่าอันนี้มันยังไม่มีในนี้นะก็เลยเล่าให้ฟังว่าผมยังไม่มีในเรื่องของการจัดการระบบสาธารณูปโภคโดยยิ่ง ถนนหนทางเป็นสาธารณูปโภคอันหนึ่งแต่ว่ามีหลายประเทศเช่นจีนก็มีโมเดลเรื่องน้ำที่ไปตามถนนเขาจะปิดถนนตรงกลางเขาจะเป็นปิดหรือไม่ก็ทำ floating เลยเขาผลิต ทำโซล่าเลย เป็นน้ำถูกบังด้วยพลังแสงอาทิตย์ มาป้อนไฟถนน มีตัวอย่างในหลายประเทศทั้งเราเนี่ยอย่างนี้เราก็ไม่ควรพลาด ให้รัฐบาลให้เห็นถึงการแก้ปัญหาที่เป็นระบบ ว่าเขาอยากจะให้อุบลเนี่ย จริงๆแล้วเราเป็นตัวช่วยประเทศไทยนะ เวลาน้ำท่วมบนเราไล่ออกแม่น้ำโขงแต่น้ำมาน้ำโขงเราก็กลับกั้นไม่ให้มันเข้ามาหาเราโดยเขื่อนปากมูล ใช่ไหม เขื่อนมูลมีที่เอาออกเอาเข้าแต่เขื่อนมูลไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้น 100% เท่าไหร่ เพราะว่ามีหน้าที่จัดการแล้วก็จัดการต้นน้ำว่าเบรกไว้ไอ้ที่500ที่ท่านว่าเนี่ย นะเราก็อยากจะทบทวนอยู่เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย นั่นนะคือข้อตกลงเมื่อหลายปีที่แล้วที่จะแก้ปัญหาแต่ว่าตอนนี้มองเขาเรียกอะไรสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป จำนวนคนที่ขยายตัวอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไป ปัจจัยที่ใช้แม่น้ำมูลเนี่ยมันเปลี่ยนไปหลายอัน นะฮะอย่างเช่นกระชังปลาอย่างเงี้ยหรือแหล่งท่องเที่ยวที่เราจะใช้ นะครับอะไรเงี้ยนะครับหรือพื้นที่รอบริมมูลเนี่ยที่บางทีเราอยากพัฒนาพอมีเขื่อนป้องกันตลิ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย เราก็อยากให้มีแบบทางทัศนียภาพผมเพิ่งออกแบบเดินนั่งเรือไปจากวัดหลวงไปกะดอกแดงถ้าเราจะทำเป็นถนนจากนครพนม มีลักษณะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวไปเนี่ยเรามันก็จะใช้ ข้างๆก็จะเป็น อย่างน้อยก็ น้ำมันไม่ทำลายหรอกเพราะว่าเรา ยกสะพานขึ้นไปแต่อย่างน้อยที่อยู่อันนี้ก็ให้ คือแม่น้ำมูลเนี่ยมันต้องมีประโยชน์มากเรา ก็เลยออกหลัก ยังไม่ได้รวมคุย พวกท่าน ออกแนวคิดเรื่อง แผนแม่บท แม่น้ำมูลสุขสันต์เขาเรียก Charming Moon Project โคราชไม่ทำไม่เป็นไร เพราะมันต้นน้ำศรีสะเกษไม่ทำอะไรแต่อุบลจะทำเพราะว่าเราเกิดกับแม่น้ำมูล สมัยเรียนหนังสือแม่น้ำมูลไหลมาเนิ่นนานผ่านนครอุบลตั้งแต่มัธยมผมได้ร้องเพลงนี้ โอ้มันใช่เลยนครอุบล ก็เล่าให้ฟังแต่ว่าข้อเสนอเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดจะเพิ่มเนี่ยก็เดี๋ยวแต่ว่าอันนี้ผมว่าโอเคแล้วกระดาษทดท่านคงเยอะกว่านี้ เวทีกระดาษในแผ่นเขียนเนี่ย แต่สรุปมานะมีแบ่งค่อนข้าง อันนี้ผมว่า ให้กรรมาธิการน้ำที่เพิ่งมาประชุมเมื่อ ซึ่งตอนนี้เขามาเสนอว่าเอ้ย อีสานเรานี่ต้องเอาน้ำโขงมาใช้ แต่คราวแล้วโขงชีมูลสมัยรัฐบาล ท่านอะไรท่านประจวบชัยสารทำนะ นายกใครไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันถูกพับไปเพราะว่าการจัดการแม่น้ำโขงเนี่ยมันถูกเล่นงานมันถูกจัดการโดยนานาชาติไอเราจะขโมยน้ำโขงตัดยอดไปที่ อะไร
โขงเลยชีมูล
เลย
ค่ะ
เอาเลยชีของ
โขงเลยชีมูล
ลุ่มน้ำเลย ชีมูลน้ำลุ่มน้ำสงคราม ที่ท่านอนุกรรมการของสภาซึ่งก็โอเคช่วยกันคิดจริงๆสมัยคือไล่เรามาทั้งหมดตั้งแต่อีสานที่กินมูลเนี่ยนะครับไอ้ติดกับโขงเนี่ยก็คิดเหมือนกัน พอสุดท้ายแม่น้ำมูลเนี่ยเรากว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันแย่แล้ว เพราะเราเป็นปลายน้ำปลายน้ำมูลเหมือนปลายน้ำโขงเหมือนปลายน้ำมูลกว่าจะมาถึงเราก็แย่แล้ว ส่วนมากก็เอาความเยอะมาให้เราความน้อยมาให้เรา เพราะถ้ามันแรงเขาก็ดักใช้ไปก่อน แต่ถ้ามันท่วมเขาก็ปล่อยมาหาเรา แต่เราไงถึงจะจัดการเนี่ยผมก็ต้องคิดยกระดับ จากแผนจังหวัดอาจจะต้องเป็นกลุ่มจังหวัดหรือภาคเพราะจริงแล้วมันจะเข้าตรงนั้น paper เนี่ยน่าจะเข้าหลายๆระดับคือให้ผู้ว่าจะต้องส่งไป คณะกรรมาธิการน้ำของสภาด้วย นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวทางฝ่ายธุรการแต่ว่าของเราน่าจะมาศึกษาแล้วก็ถอดมาเป็นงาน จริงๆแล้วเนี่ยทาง คณะกรรมการของจังหวัดเนี่ยโดยยิ่งศูนย์ป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมหรือว่าคณะกรรมการพัฒนาจังหวัดเนี่ยเราเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องไฮไลท์เลยนะครับเป็นเรื่องของแก้น้ำก็ภายใต้คอนเซ็ปต์ว่าแก้แล้งเก็บฝน แก้แล้งเก็บฝนนะครับเพราะฝนตกเนี่ยประมาณ 1,600 เฉลี่ยต่อปี แต่มันไม่ได้เก็บทั้งหมดมันถูกเอาไปทิ้ง เพราะว่าเรากลัวน้ำท่วม สำหรับบางคนแต่บางคนไม่ต้องกลัวแล้วท่วมไงมันท่วมแต่ว่าเราเอาประโยชน์ของมันเหมือนกลัวโควิดตอนไม่ต้องกลัวแล้ว มันใช้ประโยชน์ของมัน แก้แล้งเก็บฝนบูรณาการทั้งงานงบ ระบบเนี่ยระบบอาจจะเป็นเทคโนโลยีการจัดการน้ำเอาพลังน้ำจากใต้ดินขึ้นไปอะไรเงี้ยนะทั้งระบบน้ำใต้ดินระบบน้ำผิวดินระบบ น้ำอะไรเงี้ยต้องคิดทั้งหมดนะสุดท้ายก็คือคนที่เป็น ภาควิชาการภาควิจัย นะประชาชนที่รับประโยชน์กลุ่มผู้ใช้น้ำ อะไรต่างๆเนี่ยนะและแก้ปัญหาแบบอุบลโมเดลของเรา อุบลโมเดลก็อาจจะเป็นอีสานโมเดล หรือจะเป็น ผมว่าถ้า จริงๆเนี่ยผมตั้งมันเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพลังน้ำยังได้เลยเพราะเราเป็นตัวรับพลังของน้ำแต่ว่าส่วนพลังที่มันอ่อนแอเราก็เอาอย่างอื่นมาใช้น้ำใต้ลงใต้ดินแล้วก็ประโยชน์ของเราคือพื้นที่ทำกินทำการท่องเที่ยว คิดไปถึงขนาดนั้นนะว่าเราจะหาโจทย์ที่เป็นไฮไลท์กับชาวบ้านได้ยังไงเชิญเดี๋ยวเลยครับพี่ฟังถ้าผมจบนี่ก็เป็นแนวคิดของผมนะครับแต่ว่า เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยนะครับถ้าท่านเอกสารเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงต้องส่งมอบ ให้กับทางหน่วยงานที่คณะกรรมการของจังหวัดเนี่ยได้ไปศึกษาและถอดมาว่า มีแผนมีกิจกรรมที่เราต้องทำต่อเนื่องไหมผมอยากไม่จบเฉพาะเวทีการจัดการนะครับต้องมีกลไกการจัดการที่ต่อเนื่องนะเมื่อตั้งเวทีมาแล้วเนี่ยแนวทางเนี่ยต้องมีกลไกมาจัดการนอกจากคณะกรรมการตามคำสั่งอำนาจหน้าที่แล้ว จะต้องเป็นเฉพาะกิจของอุบลราชธานีแต่เป็นอุบลโมเดลเลยว่ามีภาคหลายๆภาคมาส่วนที่ขาดไม่ได้คือภาค การศึกษาเพราะส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยเรื่องการจัดการน้ำเนี่ย เป็นการจัดการไม่ใช่เฉพาะขาดหรือเกิน ต้องพูดถึงคุณภาพ น้ำเราน้ำเสียน้ำที่มันจะเกิดขึ้นอีกไปหลัง อย่างเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยมันก็มีน้ำเสีย ถ้าเราอย่างเช่นมันเน่าเสียเนี่ยเราจะต้องไปดักต้นทางแล้วมันจะมีผลไปกระทบถึงปลายน้ำ อ่ะเชิญ
พอดีเรา
พี่ผู้หญิงเขายกมือ
ค่ะขออนุญาตท่านผู้ว่า
ครับ
ดิฉันอยากให้เน้นเรื่องข้อที่5ที่บอกว่าในการพิจารณาการเปิดหัวเขื่อนปากมูล
อืม อืม
ที่ดิฉันเป็นคณะกรรมการร่วมฉะนั้นปีที่แล้วนี่ถ้าเราไม่รีบเปิดเห็นไหมที่มีการเปิดช้าเนี่ยทำให้น้ำท่วมอุบลหนัก
อืม
เห็นชัดเจนว่าตอนระหว่างคณะกรรมการพิจารณาอยู่ยังไม่ถึงวันนัดเลย ทำให้น้ำเอ่อเข้ามานี่คือปัญหาสาเหตุที่น้ำท่วมเมืองอุบลเราก็ไม่ได้มีผลเสียเท่าไหร่แต่ว่า คนทางอุบลนี่หนักมากเพราะว่ามันถูกเขื่อนตรงนั้นมันกั้นแล้วก็ตะกอน ทับถมมายาวนานตั้งแต่ปี37มาจนถึงปัจจุบัน น้ำตามแก่งต่างๆนี่ถูกดินถมอ้นขึ้นมาอย่างมหาศาลถ้าพูดถึงตรงที่ ท่าบ้านดิฉันเองเนี่ยที่ดินตรงนั้นเนี่ยเสียหายไปเกือบ3 ไร่
อืม
มันพังหมดเลยพังลงน้ำมูลไปหมดนี่คือทำให้ตะกอนพวกนั้นนี่ทับถมลงน้ำแล้วทำให้น้ำเอ่อขึ้นมาทางเหนืออยู่ที่วังสะแบงใต้ตำบลหนองแสงใหญ่อำเภอโขงเจียม
บ้านอยู่ที่ไหน อ่า
ดิฉันอยู่กับน้ำมาตลอดชีวิต ฉะนั้นเห็นชัดเจนว่าไอ้ตลิ่งพังนี่ตัวปัญหามากที่สุดในการสร้างเขื่อนปากมูลเพราะว่าในการเปิด ผลิตไฟใช่ไหมปิดแล้วก็ในวันนั้นน่ะ ปิดขึ้นประมาณ2 เมตรแล้วก็ปล่อยในทันทีทำให้ดินที่อุ้มน้ำพอน้ำปล่อยลงไปปุ๊บมันทำให้ทรุดเลย ต้นไม้ขนาดใหญ่วัดอยู่ที่บ้านดอนสำราญนี่พังตั้งแต่ปี38 39เห็นชัดเจนว่าในการสร้างเขื่อนปากมูลเนี่ยทำให้ดินตื้นเขินแล้วก็ทำให้แก่งสะพือไม่ไหลสังเกตพอน้ำปีนี้นี่เห็นชัดเจนว่า ระหว่างแก่งสะพือเหนือขึ้นมานี่ต่างระดับเลยเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นตะกอนหนักมากดิฉันเป็นพรานป่าถึงรู้ว่า ตรงนั้นมันทับถมขนาดไหน
อืมอืม
นี่คือปัญหาฉะนั้น
อืม
ถ้าไม่ชัดเจนเรื่องนี้ให้มีการศึกษาวิจัยดูก็ได้
อืม ก็มันก็อยู่ในทั้งหมดแหละ5 ข้อ6 ข้อ7 ข้อเนี่ยอันบางอันก็เป็นเรื่องบริหารบางอันก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรการประเมิน นะการประเมินการศึกษาผลกระทบการดูนิสัยมันอะนิสัยน้ำอะพอมันมาเร็ว มากระทันหันกับมาเป็นระยะเนี่ยเอาไงกับมันแล้วคนตอนนี้เรื่องเขื่อนพังดินพังมันไม่ได้เขื่อนมูลเนี่ยตั้งแต่ย้อนขึ้นมาเนี่ยหาดกุเดือยังเอาไม่หมดเลย อันที่หนึ่งก็คือบางทีเราจัดการน้ำ เราไปโทษชาวบ้านก็ไม่ได้เนาะโทษก่อสร้างก็ไม่ได้เพราะว่าบางที่มันมีเอาแง่ทำถนนกันน้ำไว้ที่หาดกุเดือเห็นว่าไม่ใช่หาดกุเดือบ้านครูสว่าง นะถนนที่มันไปทำไว้เนี่ยมันทำให้บล็อกน้ำธรรมชาติที่มันจะลง ทางมันก็มีภาควิชาการไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวโจทย์เนี่ยตั้งต้นดีแล้วว่าการพิจารณาเขื่อนมูลเป็นองค์ประกอบหนึ่งเพราะว่าตัวน้ำที่ไปเนี่ยมันถ้าเรากั้นก็มีผลกระทบมันแช่อยู่นานปล่อยนานแต่ถ้าปล่อยเร็วก็จะมีผลก็ต้องดูอะไรนะแผนเผชิญเหตุที่มันจะต้องจัดการได้เร็ว แต่ทุกคนต้องมีข้อมูลมาครบถ้วนทุกก็เรียกทุกทิศทุกทาง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งว่าอยู่ใกล้เห็น อันนี้ก็อยู่นี่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ขออนุญาต
พี่ถอดบทเรียนได้อยู่แล้วเชิญนะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตยืนนะคะอยากเห็นหน้าท่านผู้ว่าชัดๆนะคะ ชื่ออัชวันพันมีนะคะ เป็นประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ที่ดำเนินโครงการบ้านมั่นคงนะคะ เบื้องต้นมี 12 ชุมชน 13 โครงการ ปี 62 ที่ผ่านมา มีชุมชนที่ได้รับผลกระทบในเขตเทศบาลนครที่เป็นเขตเมืองเนี่ย 20 ชุมชน 1,998 หลังคาเรือน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเห็นด้วยแล้วว่าระบบการแจ้งเตือนเรามีปัญหา อันนี้เห็นด้วยนะคะ แล้วทีนี้ที่ผ่านมาท่านผู้ว่าคะพี่น้องประชาชนที่ในเขตเมืองนะคะทำอาชีพรับจ้างแล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินต้องอพยพมานะคะ แล้วน้ำมาเร็วมาก เพราะฉะนั้นมากระจุกกันอยู่ที่วัดกุดคูนอยู่ทางวัดโรมัน อยู่วัดสุปัตบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องหนีมากระทันหันเนี่ยต้องมีครัวกลางนะคะ เราได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.แล้วก็มีทางภาคเอกชนต่างๆ เข้ามาดูแล เพราะฉะนั้นการที่หนีเร็วๆเนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะ หม้อทำกับข้าวนะคะอุปกรณ์ในการที่ทำครัวนี่ไม่มี มาอาศัยที่วัดกุดคูนนะคะ แล้วก็ตามวัดเนี่ยมันต้องมีครัวกลางค่ะท่านผู้ว่าคะ เพราะว่าเวลาพี่น้องหนีมาเนี่ยจะมีหน่วยงานมาแจกข้าวอปทนี้ถ้าเกิดไปอยู่อย่างปทุม อยู่กับห้วยวังนองกับเทศบาล ตรงเนี้ยคือต่างคนต่างมีงบค่าหัวตามทะเบียนบ้าน เวลาแจกของเนี่ยคนที่ไม่มีค่าหัวเนี่ยก็จะมีทางอปทปทุมมา มันอยู่ใกล้กันไงคะที่ห้วยวังนอง เพราะฉะนั้นคนก็จะมองหน้ากันปิบๆแต่ทุกคนหิวค่ะ แล้วไม่มีอุปกรณ์เพราะว่าหนีมานะคะหนีขึ้นมารีบหนีขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องมีครัวกลางในตรงนี้ เวลาบางคนก็หนีเป็นห่วงไปเป็นเครื่องมือนะคะ ไปดูเครื่องมืออุปกรณ์ที่ยังไม่ได้เอาขึ้นมา บางหน่วยงานก็มาแจกข้าวกล่องนะคะ ซึ่งมันก็ต้องก็ขอบคุณนะคะว่าเอามาแจกแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ทานบางคนก็มาช้าด้วยความที่ว่าใจดีมากันเยอะ เพราะฉะนั้นการมีครัวกลางหนึ่งอาศัยวัด ตัววัดเองเนี่ยก็ไม่มีคนทำกับข้าวไปส่งเพราะว่ามีแต่คนนอนตามลานเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นปัญหามากดิฉันอยู่ในศูนย์อพยพที่วัดกุดคูนนะคะ อันนี้คือน่าจะสนับสนุนให้ชาวบ้านในกระบวนการจิตอาสาหรือตัวผู้ประสบภัยเนี่ยทำครัวกลาง มีบางท่านเอาอาหารสดมา ถ้าไม่ทำมันก็จะบูดเน่า แล้วก็ได้โอกาสเนี่ยที่จะถวายพระได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการดูแลหนึ่งมีส่วนร่วมทั้งผู้เดือดร้อน
โอเค
แล้วก็สนับสนุนให้เขาได้ทำเองนะคะ
เอาเข้าใจ ครับ
แล้วอันที่สองณ ปัจจุบันนี้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอชเนี่ย ที่ได้ให้การสนับสนุนขบวนชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาเรื่องภัยพิบัติด้วยก็คือหนึ่งการยกบ้านทรงสูงเนี่ยน่าจะทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ผ่านมาเนี่ยไฟฟ้าดูดที่ห้วยม่วงใช่ไหมคะ มีผู้เสียชีวิตเพราะว่ามันตัดกระแสไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย
เอา เข้าใจละอ่ะ
บ้านทรงสูงทีนี้จะมีโครงการที่ทำบ้านมั่นคงเนี่ยค่ะท่านผู้ว่าก็คือเป็นทรงสูงที่จะเป็นหมู่บ้านต้นแบบน่าเที่ยววันนี้เราไม่ต้องมาซีเรียสที่อย่างที่ท่านบอกว่าที่ทำที่อุทัยแต่เห็นด้วยนะคะว่า
เออ
เวลาน้ำมาเนี่ยมีทรงสูงแล้วก็เป็นมีระบบโซลาร์เซลล์ใครมาเที่ยวชาวบ้านที่อยู่ก็สามารถที่จะ อยู่ได้นะคะเป็นหมู่บ้านมีผักชุ่มน้ำอยู่แล้วมีความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วมีชีวิต อย่างนี้ค่ะเป็นต้นแบบนะคะตอนนี้มีเสนอนำร่องโดยพอช.เข้ามาดำเนินการคุณพลพัฒน์แล้วก็มีท่านรองเข้ามาดูวันนี้นะคะก็คือ32หลังตรงนี้อยากให้ท่านผู้ว่าได้มีโอกาสไปดูแล้วท่านที่ท่านอยู่ถ้าเกิดทำเร็วเนี่ยท่านจะได้ไปเปิดด้วยนะคะตรงนี้นะคะอาจารย์เป็นชาวบ้านนะคะก็เชื่อมงานนะคะก็มีท่านที่ปรึกษาแล้วก็มี
อืม
พช.หนุนเสริมโดยกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะก็อยาก
แล้วชุมชนวังแดงไปถึงไหนแล้ว
ชุมชนวังแดงตอนนี้ก็ทำ ในผู้ที่กำลังทำเรื่องเช่าแล้วก็ช่วยซ่อมสร้างเร่งด่วนใน5หลังนะคะก็กำลังแก้ไขปัญหาร่วมกับพช.แล้วก็คณะทำงานเมืองและที่ปรึกษาด้วยนะคะ ค่ะก็ ค่อนข้างจะดีนะคะในกลุ่มนี้นะคะที่มีทางพช.
ก็ต้องนี่แหละครับเราต้องแยกกันว่ากระทบผู้กระทบแล้วบางทีการตั้งการเขายกอยู่หมู่บ้านที่ ต้องบอกว่าบนเนี่ยพอกระจายเมืองเนี่ย ถ้าพูดภาษาง่ายๆสลัมเราก็เยอะ คนที่อยู่ไม่มีเลขที่ไม่มีอะไรเงี้ยท้องถิ่นเองก็การตรวจสภาพก็ยังไม่ทั่วถึง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างเนี้ยพื้นที่ไม่ให้ไปเช่นริมแม่ริมกรมจะพื้นที่กรมท่าที่บ้านพังไปหลายหลังเนี่ยเป็นที่ที่ห้ามสร้างบ้านเลย
ใช่ค่ะ ถึงหาดบ้านใต้เลยค่ะ
ก็ไปลุกสร้างนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย
20 ชุมชนค่ะ
ก็เรียกก็ต้องซื้อสิทธิที่อยู่อาศัยมันก็ต้องจัดหาที่อยู่ที่ท้องที่ที่เรามีที่ที่จะจัดการให้อยู่ได้ นะเทศบาลหลายเทศบาลในรอบเมืองก็ต้องเอาก็ต้องจัดชุมชนโดยยิ่งผู้อพยพตอนนี้เรื่องที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องใหญ่ พื้นที่น้ำที่เราแก้ปัญหาไม่ได้ส่วนหนึ่งก็คือบ้าน ที่เป็นที่ชุ่มน้ำซึ่งเราห้ามอพยพเข้าไปแต่ก็ไปอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็
ก็มีการพูดถึงการจัดการเรื่องนี้
ค่ะ
มันจะต้องเอาเป็นรายชุมชนไปถ้าเอาภาพรวมเนี่ยก็จะเกิด ที่ความแตกต่างกัน
ตอนนี้ที่อยากขอความกรุณาจากท่านผู้ว่าก็คือเรื่องที่ดินของธนารักษ์นะคะ
นะ
ค่ะที่จะได้เช่าอะค่ะ
ที่ดินธนรักษ์ต้องให้ก็ต้องให้เช่าแม้จังหวัดเองพร้อมที่จะสนับสนุนค่าเช่าในปีแรกเลยนะเพราะว่าเราจะใช้เงินบริจาคช่วยแต่ว่ากระบวนการของการพิสูจน์ที่ดินและการขอใช้ที่เนี่ยเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมมีคณะกรรมการของพมจ.ดูอยู่แต่ว่าแผนอย่างเงี้ยเราต้องมองภาพทั้งหมดเลยชุมชนที่อยู่อันนี้ไม่เฉพาะในเขตเมืองนะครับ วารินเทศบาลพิบูลก็เหมือนกัน พิบูลจะมีบ้านที่ไม่มีระบบ การพิสูจน์ทราบบางทีมีบ้านอยู่แต่ว่าคนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเจ้าของบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วแต่คนก็มาอยู่ไม่ใช่คนที่อยู่บ้านแต่ระบบต้นน้ำท่วมความช่วยเหลือก็ไปไม่ได้เพราะไม่ใช่เจ้าของบ้านตามเรื่องราชการมันก็จะมีข้อจบว่างผมเห็นด้วยเรื่องกองทุน ต้องมีกองทุนที่แก้ปัญหาน้ำผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายน้ำจะต้องถูกปรับเข้ามาอยู่ในกองทุน นะแล้วไม่ต้องไปเอาเงินงบประมาณแผ่นดินหรอก ต้องรักษาตั้งแต่ทำให้คุณภาพน้ำเสียทำให้อะไรเงี้ยต้องมาอยู่ในเขตน้ำท่วมนี้ด้วยแล้วขณะเดียวกันเนี่ย นะครับคือมันต้องมีแลกเปลี่ยนกันบ้างไม่ใช่ว่ารัฐบาล